ยาวๆแบบนี้เลยนะพี่น้องนี่ แกงเป็นนอเลยครับมื้อนี้ โอ้ยนัว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ่อครับน้องบ่าวครับมีกันอีกเช่นเคย นะครับมื้อนี้ก็ วันศุกร์นะครับเนาะก็เลยมาเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวก็ ไปเห็นนะครับไปเห็นแหนงหน่อไม้เป็นตะแกงก็เลยเก็บมาแกงซะเด้ นะครับคืออยากแกงหน่อไม้อีกคือเก่าแต่มื้อนี้บ่ได้ใส่เห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเป็นแกงเพียวๆเลยนะครับ แกงเพียวๆนี่ ที่เด็ดของเฮาครับ พี่น้องแก้วบวงแก้วบวง นะครับ กินกับแก้มผักเขาคือเก่าแล้วครับ ผักกาดผัก ผักต้นต้นหอมเนาะ เอ่อ หอมป้อมนะครับหอมป้อม ผักกาดหินนะครับจากหน่อยนะครับ ต้นหอมใส่น้ำจากน้อยนะครับนี่ต้นหอมงามๆนะครับปลูกอยู่ไฮอยู่หน้าเฮา นะครับ ผักกาดหินหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ที่เด็ดครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ นี่เอาหาดกันไปฮ้อนๆเลยครับแกงใหม่ๆมาพี่น้องคำแรกแห้งหวานครับผมเนาะใส่ อ่า ดอกบะอือบ่ดอกบะอือเนาะดอกบะอือ ดอกบะอือมือบะอือครับจนเปื่อยพุ่นโอ้เปื่อยดีแท้ๆพี่ นะครับ มาครับพี่น้องคำแรกแห้งมาเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องตอนเบิดสุขูสุคนกันแล้วกัน นะครับก่อนกินยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะมาแซ่บๆน้ำเปล่าคำมีเด้อนะครับโมเมนต์แหนงได้นี่นอเลยล่ะ <laughs> แหนงเนาะพี่น้องเนาะแหนงมันนะครับมาเด้อมาเด้อนะครับใส่กับข้าวเหนียวคือเก่า เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แซ่บๆน้ำกันครับ บ่เคยผิดหวังนะครับแกงหน่อไม้นี่แซ่บทุกรอบบ่ลดนี่ครับ ยาวๆแบบนี้เลยเด้อพี่น้องนี่ แกงเป็นนอเลยครับมื้อนี้ โอ้ยนัว บ่ผิดหวัง คุยเจียวครับผักคุยเจียว อืม วางแหวงล่างเด้อเขาพี่น้อง เลยยื้อบ่ถึงเอิ้นเด้อครับเด้อ มามา ฝากพี่ตอนน้องวัดสุขูสุคนกันแล้วกัน มาพี่น้องมา หวานดีให้ อืม มาครับใส่มือบักเบือจากหน่อย ใส่กับผักซี่หน่อยครับพี่น้องผักซี่ อืมครับผม ผักกำลังงามครับผักชีกำลังงามเลยนะ <laughs> ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง แกงเดียวไหมครับพี่น้อง อืม งามๆเลยครับ อ่อนดีดีครับพี่น้อง แหนงน้ำไหมไหม อุ้ย โอ้ยาวหดยาวหด <laughs> พี่น้องแกงเป็นแหนงเป็นแหนงเลย แซ่บ ต้นหอมครับ คุยเอาเลย คุยเอาเลย อู้ คุยเอาแบบนี้เลยพี่น้อง ใส่ดอกบวบ อืม หน่อไม้ก็อ่อนดีดี อืมเอาน้อง ดอกกัน ดอกบือ <laughs> ดอกบือครับ แซ่บ จ้างออกกระบอกออกบัน กินจนค่ำหมดเลยพี่น้อง อืม ก็เบิดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผักกระถินกับแก้วบวงไหมกระถินอ่อนไหมพี่น้อง อันนี้จะเข้ากัน หอม หอมป้อม แต่ว่าทั้งเผ็ดทั้งหวาน เกลือเปาะ จิ้มใบสวยงามขนาดพี่น้องมา แกงยำไรก็แซ่บยำนั่นครับ น้องยาวมาอีกดู น้องยาวเลย บ่เหมือนซ้ำพี่น้อง นะครับแซ่บหลายบ่เหมือนซ้ำครับพี่น้อง ว้า เดี๋ยวตั้งหลายครับ <laughs> ยังไงไปเลย ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแกงหน่อไม้นะครับแซ่บแห้งอีหลีพี่น้องฮ้อนเผ็ดสุดยอด นะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับไว้พบพ้อกันในคลิปถัดไปกันแล้วกัน แซ่บอย่าบอกไผเลยแซ่บ สวัสดีครับ